ฟูจิ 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 จะไปไหนอ่ะไม่คุยกันเลยเหรอ คุยหน่อยเร็ว ฟูจิคุยกับแม่จ๋าก่อน หันหลังอีกแล้ว แม่อยากคุยด้วยหันหลังเลย ฟูจิ ว้า แย่จังเลย ทำอะไรก็ไม่รู้ หันหลังให้อีกแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วก็หันหลังเลย ฟูจิ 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 ไม่ตอบอ่ะ ไม่ตอบ กินข้าวเสร็จหันหลังให้แม่ทุกทีเลย ฟูจิ ฟูจิ น้อง ฟูจิทำอะไร กินข้าวแล้วก็แบบนี้แหละ กินเสร็จแล้วก็จะตาจะง่วงเลย โอ้ เด็กก็คือเด็กนะคะ ไหนฟูจิ ขนเริ่มเต็มแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะสีของเขาเนี่ยเดินตุ้งเตี้ยงต้วมเตี้ยม ฟูจิ ฟูจิ เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอีกแล้ว เอ๊ะหันหลังให้อีกแล้วอ่ะ ฟูจิ จะบินหรือเปล่า เอาโชว์บินหน่อยเร็ว ฟูจิครับ ฟูจิครับ ฟูจิโชว์บินหน่อย ไหนต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมโชว์บินหน่อยเร็ว ไหนคุยกับแม่หรือยัง น้อง รู้เรื่องนะคะ ฟูจิรู้เรื่องนะ ฟูจิ ฟูจิรู้เรื่องใช่ไหมครับ ขนก็เริ่มขึ้นเยอะแล้วนะครับกำลังซนนะครับ ฟูจิ ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับอากาศเย็น แม่ครับ อากาศเย็นครับ อากาศเริ่มเย็นแล้ว แต่ฟูจิมีนี่นะคะ มีไฟนี่เห็นไหมคะ ฟูจิมีไฟ นี่เพิ่มความอบอุ่นให้น้องนะคะ น้องเองก็คือตัวเล็กอยู่นะคะ ไฟก็จะไม่ค่อยเย็น เนี่ยไฟไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ นี่ฟูจิ ฟูจิครับ นี่ เราต้องเล่นกับน้องนะคะ เพื่อน้องจะได้ชินเรานะคะ นี่ดูสิคะดูขนดิไหนดูสิ โอ้โหฟูจิโชว์ปีกแล้วครับจะนอนแล้วเหรอ ฟูจิจะนอนแล้วเหรอ น้อง ฟูจินอนแล้วเหรอครับ ฟูจิครับ ง่วงและกินแล้วก็ง่วง น้องน่าจะได้ประมาณ 57 ถึง 58 วันแล้วนะคะ นี่ขนกำลังเริ่มเยอะแล้ว ช่วงนี้อากาศเย็นต้องดูแลน้องดีๆ ใช่ไหมครับ ฟูจิครับฟูจิน่ะจามอีกแล้วค่ะ นี่จามเหมือนคนไหมคะ นี่คือนกแก้วมาคอนะคะ บูโกค่ะ น้องชื่อฟูจิ วันนี้คุยกับฟูจินานหน่อยนะครับ ฟูจิก็ง่วงแล้ว แต่แม่ก็กวนฟูจิ ฟูจิขอนอนก่อนนะ หลับแล้วนะครับ คลิปหน้ารอใหม่นะคะ วันนี้ขอแค่นี้ครับผม ฟูจิหลับแล้ว บ๊ายบายครับ หลับแล้วครับ